โอเคทุกคนครับ ต้อนรับสู่ Awake อีกครั้งนะครับ พี่โอกลับมาแล้ว วันนี้กลับมาใน map เดิมนะครับ Field-Trip-Z ก่อนหน้านี้เล่นไปทีนึงนะครับ แล้วเราก็จบแบบจบแบบจ่าติดเชื้อนะครับ เป็นซอมบี้ รอบนี้เราเลย ลองมาอีกทีแล้วกัน ลองเล่นกันอีกสักหน่อย นี่เพื่อนๆเต็มรถเลย ใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากไว้เหมือนเดิมเลย กด Subscribe กดกระดิ่งดิ้งด่องกันนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเล่นตามเดี๋ยวพี่โอจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เล่นตามกันได้เลย รวมไปถึงคอมเมนต์มาคุยกันได้เสมอ เดี๋ยวอ่านทุกเมนต์ตอบทุกเมนต์แน่นอน กดหัวใจกันให้ด้วย แล้วก็อยากจะ add เป็นเพื่อนกันก็ไม่มีปัญหา นี่ โรงเรียน Robloxian High School และนี่ก็คือคุณครูคลาเลนนี่ออกมาต้อนรับด้วย สีหน้าบึ้งตึงเหมือนคนไม่ได้นอนหวัดดีเด็กๆ ต้อนรับสู่โรงเรียน Robloxian และที่นี่ก็คือห้องเรียนของพวกเธอนั่นเอง awake นี่พี่โอต้องนั่งริมนี้เลยนะฮะ โอเค โชคดี อย่าแหกกฎโรงเรียนล่ะ เบคอนวิ่งไปก่อนแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยเบคอนนายรอด้วยสิ นี่ภารกิจแรกนะครับ มาละ Objective สำรวจโรงเรียน กว้างขวางสนีกระไรหวัดดีครับพี่ อันนี้ตู้กดน้ำซึ่งจะต้องใช้ Robux ในการซื้อนะครับ นี่เราสำรวจล็อกเกอร์ก่อน อุ๊ย มีทิชชู่ แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะ ทิชชู่อีกแล้ว นี่มันโรงเรียนหรือว่า อ้าว เดี๋ยวนะ นี่ นี่ First Aid Kit นะครับ เอาไว้เติมเลือด นี่ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง เอ้ย <laughs> เบคอน เบคอนมัวแต่เล่นเก้าอี้สำนักงาน เหมือนวีลแชร์เลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เด็กๆเข้ามาในโรงเรียนกันแล้ว อ้าว ตรงนี้มีล็อกเกอร์ด้วย สำรวจซะหน่อยนึง มีอะไร นี่ไง เราเจอละน่าได้มาสองละ อันนี้ถือว่าสำคัญนะครับ เกิดโดนโจมตีตอนหลังเราก็เพิ่มเลือดได้ มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละเบคอน อ่า ฝั่งนี้เป็นโรงอาหาร ยังไม่มีใครมา เราควรข้ามคลาสไปไหม ไปเรียนดีกว่า เป็นการโหวตนะครับ นี่คือช่วงการโหวต เราจะไปเรียน เพราะเราเป็นเด็กเรียน นี่แหละ ห้องเรียนของเราอยู่ตรงนี้ เข้าไปเลยดีกว่า นี่หวัดดีคุณครูคาเลน อะไรอะไปพบที่ด้านหน้าสุด คือ เจ้านี่เป็นใครเนี่ย เฮ้ย ได้ยินว่านายต้องการจะโดดเรียน เอ้า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราโหวตว่าจะเรียนกันไม่ใช่หรอ สุดท้ายท้ายสุดกลายเป็นโดดเรียนเฉยเลย เจ้านี่นี่เด็กเกย์ใช่ไหม ดูทรงผมก็รู้แล้วล่ะ หัวหน้าแก๊งชัดๆ นี่ ยังไงอะ แล้วต้องมายังไงต่อ นายจะพาเราไปไหน อยู่ดีเรียกออกมา ไปที่ปั๊มน้ำมัน โอเคไปเลยตามฉันมาโอ้โหเบคอนนี่โอ้โหนั่งเก้าอี้สำนักงาน อย่างกับรถสปอร์ต ฉิวเชียว อ่านะครับไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับนี่คือ objective ต่อไป นี่แหละปั๊มน้ำมันเราเจอแล้วแล้วนี่คืออะไร Box and Go น่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูหน่อย หวัดดีคุณพนักงานนี่อะไรอ่ะ อ่าเจอ Secret Plan นะครับก็คือแผนลับนี่แผนลับอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่มันเขียนว่า Secret Plan นะฮะ อ่าเฮ้ย เธออาหารอยู่ไหนเนี่ย อันนี้คือถามถามพนักงานร้านสะดวกซื้อใช่ไหม เอาแล้วตอนนี้ ยังไงดีเนี่ยเราโดดเรียนมา มาปล้นร้านอาหารเหรอหรือยังไง เอาละครับ อ้าวอุ้ยมีเก้าอี้ว่างเดี๋ยวแล้วนี่ทำไมเล่นอะไรเนี่ยอยู่ดีตายเลยเหรอโดนเก้าอี้ทับตายเหรอ อุ้ยดูข้างนอก นั่นมันรถทหารมานี่นะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โหมาเพียบเลย อย่าบอกว่านายกนะ โอ้โหมีคุ้มกัน โดยรถทหาร แล้ว แล้วเดี๋ยว <laughs> ทำไมเบคอนไปค้างอยู่นู่นล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยข้างนอก ไม่รู้เลยอะ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ไม่มีอะไรเลยมีแต่อาหารว่าง ว่างทั้ง shelf เลยตอนเนี้ย แล้วหัวโจกเราทำอะไรก็ไม่รู้ส่วนนี้ก็เล่น เล่นแต่ เก้าอี้สำนักงานคิดว่าเป็นรถซิ่งหรือไง อะไรเนี่ย อ๋อเด็กๆทำอะไรอยู่ไม่มีอะไร นี่ รู้สึกว่าจะมีคุณครูใหญ่มาตามนะครับ กลับไปที่โรงเรียนเดี๋ยวนี้ ตามฉันมา คุณครูใหญ่มาตามนะครับเด็กเกเรมาป่วนร้านสะดวกซื้อ ก็ต้องตามครูใหญ่ไปใช่ไหมกลับไปที่โรงเรียนอ้าวฝนตกด้วย อ้าว นี่อะไรเนี่ย ห้องเรียนอุ๊ยมีกุญแจ นี่มีกุญแจสีแดงนะครับ นี่คุณครูใหญ่ คุณครูใหญ่มาแล้วแล้วนักเรียนทำไมเหลือแค่เนี้ย ว้าแย่จังเลย นักเรียนเหลือติดเดียวเอง อุ๊ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรที่หน้าต่าง มันมีเสียงอะไรรอบๆด้วยนะ แย่แล้ว ตรงกระดานเขียนว่า detention นะครับกักกัน พวกเราถูกกักกันอยู่กักบริเวณ เอาแล้วไง เราก็โดดไปเรื่อยแหละไม่รู้แหละ นอกหน้าต่างมีอะไรอะ ฝนตกที่หน้าต่างเดียว อ้าว ฉันไม่ได้ยินเสียง อะไรเนี่ย เสียงไม่เหมือนนักเรียน โอเค เสียงไม่เหมือนนักเรียนเหรอ แล้วเสียงเหมือนอะไรล่ะ ไฟก็ดับอีก เดี๋ยวนะ มีอะไรอ่ะ หวัดดีครับ เราโดนกักกันซะแล้ว แล้วเจ้าหัวโจก อุ้ยนี่ไงซอมบี้ออกมาแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
หวัดดีซอมบี้ ซอมบี้หัวเหลือง แต่เข้าไม่ได้นะครับ ติดหน้าต่าง Look is that ดูนั่นดิ เฮ้ ซอมบี้ ซอมบี้นี่นะ นี่พยายามจะเข้ามานะครับ เอาหัวโขกกระจก แต่กระจกแล้วหนาสิบมิล เข้าไม่ได้หรอก เจ้าซอมบี้งี่เง่า นี่ เย้ยเย้ยอยู่หน้าต่างเย้ยเลย ซอมบี้เป็นหวัดแน่ๆตากฝน ตอนนี้เราถูกกักกันนะครับ กักกันในห้องนี้แหละ เราไปไหนต่อดีล่ะ ไปไหนไม่ได้เลย ออกก็ไม่ได้ บาบอนะจอจี้ ซอมบี้อยู่ไหน นู่นไง อยู่มุมนู่นไง มุมตึก อ้าว เดี๋ยวนะ คุณครูใหญ่มา หวัดดีครูใหญ่ ฉันกลับมาแล้ว เด็กๆ อ่า มีบางสิ่งอะไรเนี่ย อ๋อ ไฟมันช็อตน่ะ โอ้โห ครูใหญ่บอกไฟช็อต โอ้โห เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น เอาละครับ มีการแจ้งข่าวมานะครับ ผ่านทางคอมพิวเตอร์ มีการติดเชื้อ นี่ข่าวด่วน โอเค มีการเชื้อโรครั่วไหลจากห้องแลบนะครับ ประธานาธิบดี บอกว่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อแลบนี้ โอเค อะไรเนี่ย กลับบ้านหรือรวมของ เก็บของดีกว่า โอเค เราเก็บของกันดีกว่าครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าขึ้นรถหรือเก็บของ เราเก็บของ โหวตเก็บของกันหมดเลย โอเค ซอมบี้ อะไรเนี่ย อ๋อ ซอมบี้ไม่สามารถที่จะอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเค เราก็นี่มาเอาคมแฝก ไม้เบสบอลเรา นี่อาวุธประจำกาย จัดไป อย่ามาเชีย เดี๋ยวจะฟาดให้หัวแตก โอเค ตอนนี้เราต้องทำตามที่ครูใหญ่บอกนะ นี่ฝึกวิชาสี่ชั่วโมงต่อมาเกิดอะไรขึ้น ไหนดูซิ เอาละครับ บรรยากาศเปลี่ยนไป ทำไมลอยได้ ทำไมไปแขวนคออยู่ข้างบนหรือไง อ๋อไป โอ้ย วิชาตัวเบาเหรอ ไปเหยียบโคมไฟข้างบนด้วย ทำไงได้เนี่ย เอ้ย ลงมา <laughs> ไม่ลง ไม่ลง โหย ทำได้ไงเนี่ย ตายละ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ๊ย มีเสียงอะไรมา อยู่ข้างนอก ด้านหน้าประตู ใครมาว่าไม่รู้ละ หลบแถวนี้ก่อน แอบ อุ้ย อะไรอะ มีใครฟาดอะไรอยู่หน้าประตูด้วย พลังจะพังห้องมาเหรอ นั่นมันอะไรเนี่ยเบคอนถามอะไรอะ ใจเย็นใจเย็น อ่า น่าจะเป็นตำรวจมาช่วยเราหรือเปล่า หวัดดี นี่โดนัทเดฟนี่จ่าเดฟ จ่าเดฟตอนนี้ยังเป็นคนอยู่ หวัดดีครับนี่ ฉันได้ข่าวพวกเธอมาจากครูใหญ่ โชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้ทำไงอะ แล้วจ่าเดฟจ่าเดฟทำไมต้องห้อยโดนัทด้วยไม่เข้าใจไปที่โรงอาหารเพื่ออาหาร อ่ะ ตอนนี้เราหิวละ เราควรจะรวมตัวกันไปที่โรงอาหาร ไปโรงอาหารกันไหม ไม่รู้แหละนำไปก่อนละตอนนี้ ตอนนี้ฉันหิวจริงๆนะเนี่ยยังไม่ได้กินอาหารเที่ยงเลย อ่า ฉันรู้สึกประหลาดใจทำไม ที่โรงอาหารไม่มีอาหารเลย อ่ะมันไม่มีอะไรเลยอะตอนนี้ ทำไงดีทุกคน ตรงนี้ต้องมีกุญแจใครมีกุญแจ มันไม่มีอะไรตรงนี้เลยอะสแม็กคืออะไร อะไรคือสแม็ก อุ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมโรงอาหารอุ้ยโอ๊ยแย่แย่แย่อุ้ย ทำไมโรงอาหารกลายเป็น อย่างเงี้ย เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เอาโรงอาหารกลายเป็น เอาละครับ แม่ครัวกลายเป็นซอมบี้ พร้อมหม้อต้ม งานงอกตอนนี้เติมเลือดก่อนแป๊บนึง เอาเฮ้ยโอ้โหทิ้งบอมโอ้โห แม่ครัวทิ้งบอมครับ ฮ่าโดดมานี่แล้วทุกคน นั่นโอ้ยโดนเต็มๆ โดนมาโดนมาตรงกลางปลอดภัย เออโอเคโอเคอยู่รวมกันไว้ จัดว่าแจม มันจะมาไงเนี่ยเฮ้ยมันโดดลงมาแล้วทุกคน มันทำอะไรอ่ะ โอ้โหปล่อยขึ้นโอ้โห โอ้ปล่อยอย่างนี้เลยเหรอกระโดดหลบนะทุกคนฟึบ ฟึบนี่แน่อ้าวเฮ้ยล่วงงานงอกแย่แล้ว โอ้ยเลือดลดเพียบเลยตอนนี้ มูทำไงดี เดี๋ยว เดี๋ยวเติมเติมพลังก่อนเติมพลังก่อนโอ้ย ปล่อยระเบิดอีกเหรอ โหดจริง เดี๋ยวนะเอายังไม่ได้เติมพลังแฮะอุ้ยอุ้ยมันจะมาละเดี๋ยว ขัดขวางจริง ใหญ่แม่ครัว อุ้ยเดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อ โอเค มันให้วิ่งไปตามนี้ เดี๋ยวนะกระโดดไป นี่ลูกชิ้นสีดำ ให้ตีอะไรอ่ะ อ๋อมันให้ตีนี่ อ้าวทำไมเรากระโดดแล้วมันติดโต๊ะ ฟาดสิครับฟาด นี่พัวพัว พัวเขาให้พัวเขาให้ตีอะไรไม่รู้ล่ะ ดูเหมือนจะเป็นจรวดนะครับ ปุ้ง ตีตีแล้วยังไงตีแล้วยังไง ตีแล้วยังไงโอ้โหยิงจรวดโอ้โอเค เอากลับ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  โอ้ยิงจรวดไปที่แม่ครัวนะครับ หืมสุดยอดไปเลย เอาแล้ว อุ้ยมีคนไม่รอดมาด้วย รีบขึ้นมาเร็วเพื่อนๆ โอ้ย เอาเดี๋ยวนะตอนนี้เติมพลังหน่อย เติมพลังกันหน่อยครับ ใจเย็นนะทุกคน นี่แน่ โอ้ย ทำไงดีอุ้ยมันเดินลงมาแล้ว ตามสูตรมันต้องปล่อยไอ้ขึ้น ขึ้นกงจักรนี่ไงโดดปุ๊บโดดหนีฟึบโดดอีกทีนึงอือหืออือหือปล่อยสามทีรวดสี่ทีรวดหลบได้หมดอึ๊บโอ้ยอันนี้โดนฮะ โอ้โห แย่ละ งานงอกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเติมเลือดก็ไม่ได้ใจร้ายอ่ะตัวเองอุ้ยมันจะนี่อีกแล้วโอ้โหโอ้โหไม่ทันละ หลายคน รีบขึ้นมาเร็วทุกคน ยังรอดอยู่กันไหม เดี๋ยวเราเติมเลือดให้เพื่อนได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเติมน่าจะได้นะ เฮ้ยเอาละตรงกลาง ทีของฉันละ เจ้าแม่ครัวแม่ครัวซอมบี้ อึ๊บ ตี ผัวให้นี่ จัดไป นี่ตีไปเลยฮ่าฮ่า โดนอีกสักที จะหมดไหมเนี่ย ช่วยกันตีหน่อยทุกคน อ่ะตีกันผัวพระผัวพระ แล้วลงไปวิ่งเล่นตรงนั้นทำไมล่ะเลือดก็ลดสิเดี๋ยวก็ตัวแตกหรอกอ่ะครับ กระโดดไปตามลูกชิ้นสีดำ โอเคกลับไปตั้งหลักหน่อย อุ้ยอะไรเนี่ย ลูกชิ้นยักษ์เหรอ อ๋อ มันละลายมันละลายลูกชิ้นละลายเดี๋ยวเบคอนเล่นอะไรเนี่ย บึ้มโอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวโดดไปนี่ก่อนโอ้ยโดนละโดนโจมตีกันละโอ้ โอ้ยโดนโจมตีกันเยอะเลยทีเดียว อีกทีเดียวมันน่าตายนะครับเอาละมันปล่อยคลื่น คลื่นคัตเตอร์มาอีกแล้ว นี่ไงหนึ่งสองหลบฟึบ หลบแบบสวยงามโดดฟึบโดนอ่ะโอ้ย โดดสามทีเลยอ่ะ โหดจังฟึบอ่ารอบนี้ ยังพอเหลือเลือดอยู่บ้าง เติมหน่อย ได้ไหมเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวนะเอาละพอจะเติม มันก็มากวนกันอีกละ นั่นไง ปล่อยปล่อยโอกาสให้ฉันบ้าง อ่ะมันโดดลงมาละทีของฉันละละ ใหญ่แม่ครัว อย่างเธอต้องเจอพวกเรา มาช่วยกันฟาดกันดีกว่า ฟาดไปผัวผัวผัว ผัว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 นี่ นี่เติมเลือด ช่วยกันช่วยกันทุกคน สามัคคีคือพลัง นี่ตีไว้ก่อนนี่ เรียบร้อยฮะ สุดยอดไปเลยเลดี้ลูซี่ อ๋อเจ้านี่ชื่อเลดี้ลูซี่นั่นเอง อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นทำไมสั่นไหว โอเค น่าจะมองเท่งไปแล้วล่ะ โอเคทุกคนทำได้ จัดว่าแจม อะไรเนี่ย What? เออดีมาก ทุกคนที่อยู่ที่นี่เธอทำได้ดีมาก มื้อเที่ยงเลดี้ลูซี่ เรียบร้อย อ่าทุกอย่าง ฉันได้ควบคุมไว้หมดแล้วด็อกเตอร์ซีโร่ คุณทำอะไรที่นี่ อ่าก็แค่ต้องการจะมาสอนบทเรียน เอาละครับ อะไรเนี่ย When she get out of control ตอนที่เธอไม่สามารถฉันไม่สามารถ control เธอได้แล้ว ดีใจที่ได้เจอ ครูตื่นคืออะไรเนี่ย ครูตื่นด้วย โดนัทเดฟ อะไร อ้าว เมื่อกี้ความฝันเหรอทุกคน เมื่อกี้ความฝันหรือเปล่า แม่ครัวไปไหนแล้วอะแม่ครัวซอมบี้ เมื่อกี้เราสู้กันแบบ โอ้โห อึกกระทึกคึกโครม เอาละครับตอนนี้ อุ้ยอันนี้เรียบร้อยหนึ่งศพ แสดงว่าโรงเรียนไม่ปลอดภัยนะครับทุกคน แต่โชคดีเรามีอาวุธอยู่ ไม่เป็นไร จัดว่าแจ่ม เอาละอุ้ยตอนนี้โรงเรียนไฟไหม้เหรอ แย่แล้ว อุ้ยข้างนอกน้ำอีอีกแล้ว น้ำอีอีกแล้วข้างนอก โอ้ แล้วตรงนี้มันอะไรเนี่ย เราไปไม่ได้เหรอ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ใครมาอีกเนี่ย มีรถมาครับทุกคน เขาคือใครอะ ซอมบี้ซอมบี้แน่ๆเลย นี่เขาลากซอมบี้ไป ดึงซอมบี้ไป ซอมบี้ hunter หรือเปล่า มือปราบซอมบี้เหรอนี่ไงโดนัทเดฟ แล้วก็ลากซอมบี้ขึ้นไปไปไหนไม่รู้แหละ เออแล้วยังไงต่ออะ ทุกคน น้ำอีตรงนี้คืออะไรอะ เออ เขาใครอะเขาเป็นใคร เอาละตอนนี้ แล้วเราอยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าว วาร์ปฉากอีกแล้วเขาไปไหนเนี่ย เฮ้ย รถตำรวจ พาเราไปไหนเนี่ย หวัดดี อะไรเนี่ยเฮ้ยเขาวิ่งไปไหนเราวิ่งไปด้วย ตามฉันมา มันน่าจะมีทางออกใต้ดิน อ๋อเราต้องออกจากเมืองนี้เหรอครับเนี่ย อุ๊ยอะไรเนี่ย อะไรอยู่ในถังขยะ เฮ้ย แย่แล้ว มันน่าจะเป็นซอมบี้ ถอยออกมา ถอยมาก่อน เดี๋ยวจะเกิดปัญหา ถอยมาเดี๋ยวฉันจะยิงเองปึ๊บ นักดำน้ำดำแดน dumpster diver แดน มาทำไมเนี่ยดำน้ำออกมาโผล่ถังขยะเนี่ยนะ ขอบคุณมาก บ้าบอที่สุดอะ แล้วยังไงดี เราจะต้องตามตาหนวดนี่ไปเหรออ้าวตาหนวดนี่คานออกมาเฉยเลย โรเจอร์รับทราบ อ่าโอเค แล้วไปไหนต่อตอนนี้เหลือไม่กี่คนด้วย เอ๊ต้องหาที่ปลอดภัยนะทุกคน ตอนนี้เราก็ไม่มีเสบียงด้วย โอเค แต่ที่ ร้าน Block and Go น่าจะมีนะ โอเคงั้นเราทำไงดีอะ เราจะไปที่ Block and Go หรือว่าโกดังดีไปที่โกดังเหรอ ผมกดไปที่โกดังละ พี่โอจะไปโกดังอ้าวเสมอเหรอ อ่ะงั้นไป Block and Go ก็ได้ สงสัยอยากจะให้เราไป Block and Go มากกว่า ร้านสะดวกซื้อนั่นเองนี่แอบไปที่ Block and Go ทำไมต้องแอบ อ๋อ เข้าใจแหละระหว่างทางมันมี ซอมบี้ดักกันอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับทุกคนนี่ Block and Go มีวงวงรอบตัวซอมบี้ด้วยแสดงว่าเราต้อง พยายามเดินไม่ให้โดนไอ้เจ้าวงรัศมีตรงนั้น นี่ไง ปึ๊บไปดีกว่าทุกคน ค่อยๆไป โอ้โหโอ้โหนี่เลาะๆไปเรื่อยๆนี่นายก็ห้าวเหลือเกิน ทำไมรีบเร็วขนาดนั้น ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย รอจังหวะแป๊บนึง นี่พอทางเปิด แล้วก็ไปได้ เอาละจ้าเอ้ามีคนเออด้วย มีคนตัวแตกนะครับนี่ถึงแล้ว Block and Go ยังเข้าไม่ได้อะทำไมเข้าไม่ได้อะ เฮ้ นักวิทยาศาสตร์ตีสักทีถึงเต่าแว่น มันนั่งจับเจ้าอะไรอยู่นี้ ช่วยกันหาทางหน่อยดีกว่า นี่ นี่ไงบอยแอนโก เอ่อ ประตูมันล็อกอ่ะ เราอาจจะต้องตีกระจก เฮ้ย ตอนนี้มีเสียงไซเรนมาด้วย คงต้องทุบกระจกสินะ อ้าว เรียบร้อย มีคนทุบไปได้ละ เข้าไปข้างในดีกว่าทุกคน อะไรเนี่ย ของเกลื่อนกลาดเลย อ๋อ เขาให้เราเก็บ ให้ได้ สามสิบเจ็ด ชิ้น เก็บไปเรื่อย ช่วยกันเก็บแล้วกัน โอเค นี่มีพิซซ่าด้วย โห เพียบเลยพิซซ่า เก็บไปเรื่อยแล้วกันตอนนี้ โอ้ เร็วเหมือนกัน ได้ สามสิบเอ็ด ละ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบหก ละ อีกชิ้นเดียวอยู่ไหนเนี่ย พิซซ่านี่ไง โอเค เราเก็บของได้มากที่สุดนะครับ ไงต่อเนี่ย เราต้องไปไหน เดินกลับเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเดฟ เดฟอยู่ไหน เราควรหลบที่ท่อระบายน้ำหรือกลับไปหาเดฟ กลับไปหาเดฟดีกว่า แต่เดฟน่าจะพึ่งพาได้มากที่สุด ดีไหม มติเอกฉันท์แหละ น่าจะต้องกลับไปหาเดฟ ทุกคนกลับมา เดี๋ยวก่อน ถือไม้ ไม้ตะบองไปด้วย เฮ้ย มันมาแล้ว ซอมบี้ โอ้โห เพียบเลยคราวนี้ เดี๋ยวใจเย็น หนี จุกครับตอนนี้ นี่หนีซอมบี้สองตัวเลย มีอีกไหม โอ้ย ข้างในตัวหนึ่ง ใจเย็น หวัดดีทุกคนนี่ นี่กระโดดข้ามหัวไปเลย โอ้ย โดดขึ้นรถ ได้ไหม ไม่ได้ หนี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  โอ้ย วิ่ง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  เจอแล้วรถตำรวจ โอเค หวัดดีจ่า จ่าเดฟหวัดดีครับ ถึงแล้ว หวัดดีนะดำน้ำ นี่ หุย มากันเพียบเลยคราวนี้ เดี๋ยวต้องไปยังไงอะ อุ้ย สวยแล้ว โอเค ตอนนี้เราเจอวัตถุดิบแล้ว แต่ซอมบี้เพียบเลย ข้างล่าง ตามฉันมา เดี๋ยวตามยังไง เดินเลาะก่อน เพื่อความปลอดภัย นี่เอามาทางนี้ครับ นี่วัตถุดิบเอามากองรวมกันไว้ อะไรเนี่ย What is this อ่า นี่ไง ทางออกใต้ดิน อ่า แล้วยังไงต่อ อย่าบอกว่าเหลือเราคนเดียวด้วยนะ แล้วเบคอนไปไหนอะ อ่ะ เราควรจะพักแล้วก็ฟื้นตัวที่นี่ เดี๋ยว ทำไมอะ แล้วทำไมเหลือเราคนเดียวอะจ่าเดฟ นี่ตีจ่าเดฟไป <laughs> โมโหจ่าเดฟ หัวฟัดหัวเหวี่ยง นี่แน่ อย่าให้ผมรอดคนเดียวสิ เพื่อนผมไปไหน เอ้ยคุณแดน อ่ะ โอเค ตรงนี้เหรอ ใช่เปล่าวะ ใช่ปะอ๋อ เข้าได้ตรงนี้เลยเหรอ อ้าว มาแล้ว แย่แล้ว ทำไงดีเนี่ย เราต้องหนีแล้วใช่ไหม เฮ้ยหนีไม่ได้ เอาไม้มาเอาเปิดละโอเค ล่วงหล่น นี่ทางใต้ดิน ทิ้งจ่าเดฟไว้ข้างบน กับนักดำน้ำแดน แล้วตอนนี้เหลือเราคนเดียวด้วยงานงอกสิครับ ตั้งหลักไว้บนตู้ก่อน เออยังไงดีเนี่ย กำลัง teleport ในหนึ่งวินาทีอ้าวหวัดดีเบคอนมาโผล่นี้ได้ไงเนี่ย โอเค ตรงนี้ไม่มีของเลยอะ หล่นลงมาตรงนี้ว่างเปล่าไม่มีของอะไรเลย ไหน teleport อุ้ยนั่นไงนั่นคืออะไรอะ แก๊ส แก๊สมันกำลังมานี่โอ้ยแย่แล้วเบคอน อะไรเนี่ยอ้าว warp เฉยเลย มาที่ไหน เอ้า สวัสดีครูวิทยาศาสตร์ด็อกเตอร์ อะไรเนี่ย แล้วทำไมไปนั่งอะไรอยู่บนนู้นน่ะโอ้ปล่อยเลเซอร์โดดดิครับโอ้ยโดนโดนโดน แย่แล้ว โอ้ยต้องโดดงี้เลยเหรอเบคอนไม่หลบล่ะ ให้ทำไงอะตีเหรอ ตียังไงอะ อุ้ยโหมันมันยิง โอ้โหมันปล่อย โอ้โหมันปล่อยระเบิดอะระเบิดแก๊ส โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว นี่แน่หลบหลบอุ้ยเบคอนเรียบร้อยแล้วครับนอนอุ้ยอุ้ยโอ้ยใช้พลังจิต โอ้ยแย่แล้วอืม ไม่ยอมไม่ยอมเอาแล้วครับเราเจอเป้าหมายแล้ว นี่ตีตีเหลือเราคนเดียวด้วย โอ้โหไม่มีใครช่วยเลยอะตอนเนี้ย ลุยคนเดียวเลยเอาเบคอนอมตะเลยโอ้ระเบิดละหนึ่งที หวัดดี อุ้ยเลเซอร์อีกแล้วโดดสองทีปึ๊บ อืม เลเซอร์มาหมุนเลยไงเนี่ยโอ้โหโดดปึ๊บอุ้ย เห็นนะ ตาม step มันต้องปาระเบิดใช่ไหม ระเบิดแก๊สพิษเน่านั่นไง ไม่มีทางเบคอนหลบบ้างสินั่นยืนนิ่งๆบอกได้เลยกลายเป็นปุ๋ยหมัก นี่ หลอกล่อหลบเลี่ยงอุ้ยเจออีกแล้วเจอดึงแล้วอ๋อ อ๋อไม่ยอมมา ไหนอยู่ไหนให้ทุบตรงไหน นี่ใช่ไหมอ้าวเบคอนนอนละเรียบร้อย โดนระเบิดไปง่วงเลย ตัวเน่าเลยทีเดียว เอาละไม่ไร ดูสิไม้ตีเหล็กเอา ตีสวิตช์ให้ระเบิดไปสองละ คราวนี้มันโหดขึ้นหนึ่งสองสามอุ้ยโดน หนึ่งสองสามอุ้ย ไหวไหมเนี่ยหนึ่งสองเลือดยังโอเคอยู่ ยังมีอีกเหรออุ้ยโอ้โอเค ดับก่อนเลเซอร์ดับก่อน มันน่าจะฐานหมดเอาอีกแล้วนี่ แน่จริงลงมาดิ ลงมาสู้กันตัวตัวดินี่วิ่งอ้อมเลย นี่แน่ ไม่มีปัญหาตีไม่โดนหรอกเอาโอ้คราวนี้ปล่อยมาหลายลูก อุ้ยโดนดูอีกแล้วอ้า ไม่มีปัญหาแค่นี้อาวุธกระจอก นี่เจอไม้เบสบอลหน่อยเป็นไงล่ะ ทุบทุบ ทุบสวิตช์แตกไปละ สุดท้ายละ คราวนี้อุ้ยอุ้ยสองแล้วตายตาย อ๋อ อ๋ออ๋อเรียบร้อยตัวแตก ทำไมดีเนี่ยทุกคนตาย เดี๋ยวคุณมีหนึ่งชีวิตเหลือ มันต้อง cooldown ประมาณสิบเจ็ด สิบหกวิ สิบกว่าวิ เราสามารถฟื้นคืนชีพได้ครั้งหนึ่งใช่หรือไม่ มาดูกันครับทุกคน โอ้ไม่ไหวอะตอนหลัง เลเซอร์มาสี่รอบเลยอะ ไม่ไหวเอาแล้วครับ เกิดใหม่อย่างวัยรุ่นนี่ มาเลยเอาแล้วครับเสร็จโจรนี่ครับ มา อ่าเปลี่ยนจากไม้เบสบอลกลายเป็นชะแลงฮะ นี่อาวุธใหม่บึ้ม ละเอียดร้อย ระเบิดตัวเองเลยจบไป เฮ้ยเรายังลอยอยู่เลยนะ ด็อกเตอร์ศูนย์ อ๋อนี่คือด็อกเตอร์ซีโร่ อะไรเนี่ย อ๋อด็อกเตอร์ไม่ใช่ด็อกเตอร์ซีโร่ด็อกเตอร์ซีโร่คือผู้บงการ โอเค จะวายร้ายตัวจริงด็อกเตอร์ซีโร่ จบแล้วฮะโอเค จบลงแบบครูวิทยาศาสตร์อ่ะ โอเคครับทุกคนครับก็ สิ้นสุดประมาณนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งดิ้งดองพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใครอยาก add เพื่อนหรือเล่นด้วยกันก็ได้แล้วก็ใครอยากเล่นเดี่ยวเดี๋ยวแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้นะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ